อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบ ประจำวันเสาร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2022 ในหัวข้อ กันดารวิถีบทที่ 15 ถึง 16 และมาระโกบทที่ 6 ข้อ 1 ถึง 29 เครื่องบูชาชนิดต่างๆ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงกล่าวกับคนอิสราเอล คือพูดกับพวกเขาว่า เมื่อเจ้าทั้งหลายเข้าในแผ่นดินที่เจ้าจะไปอาศัยอยู่ ซึ่งเราให้แก่พวกเจ้านั้น ถ้าพวกเจ้านำเครื่องเผาบูชาจากฝูงโคและฝูงแพะแกะ มาถวายพระยาเวห์เป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว หรือเป็นเครื่องสัตวบูชาเพื่อแก้บน หรือเป็นเครื่องบูชาถวายด้วยความสมัครใจ หรือถวายในเทศกาลเลี้ยงตามกำหนด เพื่อไม่ให้กลิ่นที่พอพระทัยแด่พระยาเวห์ก็ให้คนที่นำเครื่องบูชามาถวายแด่พระยาเวห์นั้น นำธัญบูชามาถวาย คือแป้งอย่างดี 1 กิโลกรัม เคล้าน้ำมันประมาณ 1 ลิตร และเจ้าจงจัดเหล้าองุ่นประมาณ 1 ลิตร เป็นเครื่องดื่มบูชาคู่กับลูกแกะทุกตัวที่เป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว หรือที่เป็นเครื่องสัตวบูชา และสำหรับแกะผู้ตัวหนึ่ง เจ้าจงจัดธัญบูชาด้วยแป้งอย่างดี 2 กิโลกรัม เคล้าน้ำมันประมาณ 1 ลิตรครึ่ง แต่สำหรับเครื่องดื่มบูชานั้น เจ้าจงถวายเหล้าองุ่น 1 ลิตรครึ่ง ให้เป็นกลิ่นที่พอพระทัยแด่พระยาเวห์ และเมื่อเจ้าจัดลูกโคเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว หรือเป็นเครื่องสัตวบูชาเพื่อแก้บน หรือเป็นสันติบูชาแด่พระยาเวห์ก็ให้นำธัญบูชามาถวายคู่กับโคผู้นั้น คือแป้งอย่างดี 3 กิโลกรัม เคล้าน้ำมัน 2 ลิตร และให้นำเครื่องดื่มบูชาคือเหล้าองุ่น 2 ลิตร เพื่อการเผาบูชา และเป็นกลิ่นที่พอพระทัยแด่พระยาเวห์จงทำเช่นนี้สำหรับโคผู้หรือแกะผู้ทุกตัว หรือสำหรับลูกแกะผู้หรือลูกแพะทุกตัว จงทำเช่นนี้กับสัตว์ทุกตัวตามจำนวนที่เจ้าจัดถวาย คนพื้นเมืองจะต้องทำเช่นนี้ทุกคน เมื่อจะถวายเครื่องเผาบูชาเป็นกลิ่น ที่พอพระทัยแด่พระยาเวห์ ถ้าคนต่างด้าวที่มาอาศัยอยู่กับเจ้าชั่วคราว หรือ ผู้ที่อยู่อย่างถาวร ท่ามกลางพวกเจ้า จะถวายเครื่องเผาบูชาเป็นกลิ่น ที่พอพระทัยแด่พระยาเวห์ ก็ให้เขาทั้งหลายทำเช่นเดียว กับที่พวกเจ้าทำนั้น จะต้องมีกฎเกณฑ์อย่างเดียวกันสำหรับชุมนุมชน และสำหรับคนต่างด้าว ผู้มาอาศัยอยู่กับเจ้า เป็นกฎเกณฑ์ถาวรตลอดชาติพันธุ์ของเจ้า คือพวกเจ้าเป็นอย่างไร คนต่างด้าวก็ต้องเป็นอย่างนั้น เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ จะต้องมีธรรมบัญญัติและกฎหมายอย่างเดียวกันสำหรับพวกเจ้า และสำหรับคนต่างด้าวที่มาอาศัยอยู่กับเจ้า พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงกล่าว กับคนอิสราเอล คือพูดกับพวกเขาว่า เมื่อเจ้าทั้งหลายมาถึงแผ่นดินที่เราจะให้เจ้าเข้าไป และเมื่อเจ้ารับประทานอาหารของแผ่นดินนั้น เจ้าจงถวายเครื่องถวายแด่พระยาเวห์ จงเอาแป้งส่วนแรกของเจ้า ที่บดแล้วมาทำขนมก้อนหนึ่ง ถวายเป็นเครื่องถวาย เป็นเครื่องถวายที่ได้จากลานนวดข้าว เจ้าจงถวายขนมนี้ จงเอาแป้งส่วนแรกของเจ้าที่บดแล้ว ถวายเป็นเครื่องถวายแด่พระยาเวห์ ตลอดชาติพันธุ์ของเจ้าทั้งหลาย แต่เจ้าทั้งหลายทำผิดโดยไม่เจตนา และไม่ได้ทำตามพระบัญญัติทั้งหมดนี้ ซึ่งพระยาเวห์ตรัสกับโมเสส คือทุกอย่างที่พระยาเวห์ทรงบัญชา พวกเจ้าโดยโมเสส ตั้งแต่วันที่พระยาเวห์ทรงบัญชา และสืบต่อต่อไป ตลอดชาติพันธุ์ของเจ้าทั้งหลาย และถ้าเป็นการทำผิดโดยไม่เจตนาโดยที่ชุมนุมชนไม่รู้เห็นด้วย ให้ชุมนุมชนทั้งหมดถวายโคหนุ่มตัวหนึ่ง เป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว ให้เป็นกลิ่นที่พอพระทัยแด่พระยาเวห์ พร้อมกับธัญบูชา และเครื่องดื่มบูชา ที่คู่ กันตามกฎเกณฑ์ รวมทั้งถวายแพะผู้ตัวหนึ่ง เป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป และให้ปุโรหิตลบมลทินบาป ให้แก่ชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมด และเขาทั้งหลาย จะได้รับการอภัย เพราะเป็นการทำผิดโดยไม่เจตนา และเขาได้ถวายเครื่องเผาบูชาของพวกเขาแด่พระยาเวห์ และถวายเครื่องบูชาลบล้างบาป เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ เพื่อความผิดโดยไม่เจตนาของเขา และชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดจะได้รับการ อภัย พร้อมกับคนต่างด้าวผู้อาศัยอยู่ ท่ามกลางเขาทั้งหลาย เพราะว่าประชาชนทั้งหมดเกี่ยวพันกับความผิดโดยไม่เจตนานั้น ถ้าผู้ใดทำบาปที่เป็นความผิดโดยไม่เจตนา ก็ให้ คนนั้นถวายแพะเมียอายุ1 ปี เป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป และให้ปุโรหิตลบมลทินบาปให้คนนั้น เฉพาะพระพักตร์ พระยาเวห์ เนื่องจากบาปที่เขา ทำผิดโดยไม่เจตนา ให้ลบมลทิน บาปแก่เขาและเขาจะได้รับการอภัย จงมีธรรมบัญญัติอย่างเดียวกันสำหรับผู้ทำผิด โดยไม่เจตนา คือทั้งคนอิสราเอลผู้เป็นคนพื้นเมือง และคนต่างด้าวที่อาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเขา แต่ถ้าคนใดคนหนึ่ง ทำผิดอย่างจงใจ ไม่ว่าเขาจะเป็นคนพื้นเมืองหรือเป็นคนต่างด้าว คนนั้นได้หมิ่นประมาทพระยาเวห์ เขาจะต้องถูก ตัดออกจาก ท่ามกลางชนชาติของตน เพราะเขาดูหมิ่นพระดำรัสของพระยาเวห์และขัดขืน พระบัญญัติของพระองค์ เขาต้องถูกตัดออกอย่างแน่นอน เขาต้องรับโทษของตน โทษของคนที่ละเมิดวันสะบาโต ขณะที่คนอิสราเอลอยู่ในถิ่นทุรกันดาร พวกเขาพบชายคนหนึ่งไปเก็บฟืนในวันสะบาโต พวกที่พบเขาเก็บฟืนก็พาเขามาหาโมเสส อาโรน และชุมนุมชนทั้งหมด เขาจึงขังคนนั้นไว้ เพราะยังไม่รู้ว่าจะทำกับเขาอย่างไร และพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า ชายคนนั้นจะต้องถูกลงโทษถึงตาย ชุมนุมชนทั้งหมดต้องเอาหินขว้างเขา ให้ตายที่นอกค่าย ชุมนุมชนทั้งหมด จึงพาเขามาที่นอกค่าย และเอาหินขว้าง จนตายตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส ติดพู่ที่ชายเสื้อคลุม แล้วพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงพูดกับคนอิสราเอลและสั่งพวกเขาให้ทำพู่ที่มุมของชายเสื้อคลุม ตลอดชาติพันธุ์ของเขา และให้เอา ด้ายสีฟ้าติดที่พู่ของแต่ละมุม เพื่อเจ้าทั้งหลายจะมองดูผู้นั้นและจดจำพระบัญญัติทั้งหมด ของพระยาเวห์ และปฏิบัติตามเพื่อเจ้าจะไม่ทำอะไรตามความพอใจของเจ้า และตามที่ตาของพวกเจ้าอยากเห็น ซึ่งนำให้เจ้าหลง ไปเล่นชู้ตามนั้น เพื่อว่าพวกเจ้าจะจดจำและทำตามพระบัญญัติทั้งหมดของเรา และเป็นคนบริสุทธิ์ แด่พระเจ้าของเจ้าทั้งหลาย เราคือยาเวห์ พระเจ้าของเจ้าผู้นำพวกเจ้าออกจากแผ่นดินอียิปต์ เพื่อเป็นพระเจ้าของพวกเจ้าเราคือยาเวห์ พระเจ้าของเจ้า กันดารวิถีบทที่16ไม้เท้าของอาโรนออกดอก พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงพูดกับคนอิสราเอลและเอาไม้เท้าของเขาทั้งหลายไม้เท้าหนึ่งอันจาก แต่ละสกุล รวมเป็นไม้เท้า12อัน จากผู้นำของทุกสกุล เจ้าจงเขียนชื่อแต่ละคนไว้บนไม้เท้าของเขา เขียนชื่อของอาโรนไว้บนไม้เท้าของคนเลวี เพราะจะมีไม้เท้าอันเดียวสำหรับหัวหน้าของแต่ละสกุล จงวางไม้เท้าเหล่านั้นไว้ในเต็นท์นัดพบ ตรงหน้าหีบแห่งสักขีพยานที่เราพบกับเจ้าทั้งหลาย และไม้เท้าของคนที่เราเลือกสรรนั้น จะงอก เช่นนี้แหละ เราจะทำให้เสียงบ่นของคนอิสราเอลซึ่งบ่นว่าเจ้าต่อเรานั้นสงบลง โมเสสจึงสั่งคนอิสราเอลและผู้นำทุกคนของพวกเขา ก็มอบไม้เท้าแก่ท่านคนละอัน ไม้เท้าหนึ่งอันสำหรับผู้นำหนึ่งคนตามสกุล รวมเป็น12อัน และไม้เท้าของอาโรนก็รวมอยู่ในไม้เท้าเหล่านั้นด้วย แล้วโมเสสวางไม้เท้าเหล่านั้นเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ในเต็นท์แห่งสักขีพยาน วันรุ่งขึ้น โมเสสเข้าไปในเต็นท์แห่งสักขีพยานและดูสิ ไม้เท้าของอาโรนสำหรับพงศ์พันธุ์เลวีนั้น งอกขึ้น ทั้งมีดอกตูมและดอกบานและเกิดผลอัลมอนด์สุกบ้าง แล้วโมเสสนำไม้เท้าทั้งหมด จากเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ มายังคนอิสราเอลทั้งหมด พวกเขาได้ตรวจดู แล้วแต่ละคนก็นำไม้เท้าของตนไป พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงนำไม้เท้าของอาโรนกลับไป วางไว้ต่อหน้าหีบแห่งสักขีพยาน เพื่อเก็บไว้เป็นหมายสำคัญเตือนพวกกบฏ เพื่อเจ้าจะให้เขาทั้งหลายยุติการบ่นว่า ว่าเราเพื่อพวกเขาจะไม่ต้องตาย โมเสสก็ทำเช่นนั้น พระยาเวห์ตรัสสั่งท่านอย่างไร ท่านก็ทำอย่างนั้น และคนอิสราเอลพูดกับโมเสสว่า ดูสิ เราพินาศแล้ว เราถึงที่ตายแล้ว เราตายกันหมดแล้ว ทุกคนที่มาใกล้พลับพลาของพระยาเวห์ต้องตาย เราจะต้องตายกันหมดหรือ มาระโกบทที่ 6 ข้อ 1 ถึง 29 ชาวนาซาเรตไม่ยอมรับพระเยซู พระเยซูเสด็จออกจากที่นั่นไปยังภูมิลำเนาของพระองค์ และพวกสาวกก็ตามพระองค์ไป พอถึงวันสะบาโต พระองค์ทรงเริ่มสั่งสอนในธรรมศาลา และคนจำนวนมากที่ได้ยินพระองค์ก็ประหลาดใจ พูดกันว่า คนนี้ได้ความคิดแบบนี้มาจากไหน ปัญญาที่เขาได้รับเป็นปัญญาแบบไหนกันนี่ ถึงได้ทำการอัศจรรย์เหล่านี้ คนนี้เป็นช่างไม้ ลูกของมารีไม่ใช่หรือ ยากอบ โยเซฟ ยูดาส และซีโมนก็เป็นน้องชายของเขาไม่ใช่หรือ และน้องสาวของเขาก็อยู่ที่นี่กับพวกเราไม่ใช่หรือ พวกเขาจึงขัดเคืองใจในตัวพระองค์ พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า ผู้เผยวจนะจะไม่ขาดความเคารพนับถือ เว้นแต่ในเมืองของตน และในท่ามกลางญาติพี่น้องของตน และในวงวานของตน พระองค์ทรงทำการอัศจรรย์ที่นั่นไม่ได้ เว้นแต่วางพระหัตถ์ถูกต้องคนบาดเจ็บบางคนให้หายโรค และพระองค์ประหลาดพระทัยที่พวกเขาไม่มีความเชื่อ พันธกิจของอัครทูต12 คน แล้วพระองค์จึงเสด็จไปทรงสั่งสอนตามหมู่บ้านโดยรอบ พระองค์ทรงเรียกสาวก12 คนมา และทรงใช้พวกเขาออกไปเป็นคู่ๆ และประทานสิทธิอำนาจให้พวกเขาขับผีร้ายออกได้ พระองค์ตรัสกำชับ พวกเขาไม่ให้เอาอะไรไปใช้ตามทาง เว้นแต่ไม้เท้า ไม่ให้เอาอาหารหรือย่ามหรือเงินใส่เข็มขัดไป แต่ให้สวมรองเท้า และไม่ให้สวมเสื้อสองตัว แล้วพระองค์ตรัสสั่งพวกเขาว่า เมื่อเข้าอาศัยในบ้าน ไม่ว่าที่ไหน ให้อาศัยในบ้านนั้นจนกว่าจะออกจากเมืองนั้น ถ้าที่ไหนไม่ต้อนรับและไม่ฟังพวกท่าน เมื่อจะออกจากที่นั่นจงสะบัดผงคลีใต้ฝ่าเท้าของพวกท่านออก สอให้เห็นความผิดของพวกเขา พวกสาวกก็ออกไปประกาศให้ทุกคนกลับใจใหม่ พวกเขาขับผีออกหลายคน และเอาน้ำมันชโลมคนเจ็บป่วยหลายคนให้หายโรค การตายของยอห์นผู้ให้บัพติศมา กษัตริย์เฮโรดทรงทราบเรื่องของพระองค์ เพราะว่าพระนามของพระเยซูเป็นที่เลื่องลือ บางคนพูดว่า ยอห์นผู้ให้บัพติศมา เป็นขึ้นมาจากตายแล้ว เพราะเหตุนี้เขาถึงทำการอัศจรรย์ได้ แต่บางคนว่าเขาเป็นเอลียา ส่วนคนอื่นว่า เขาเป็นผู้เผยพระวจนะเหมือนคนหนึ่งในพวกผู้เผยพระวจนะในอดีต เมื่อเฮโรด ทรงได้ยินจึงตรัสว่า ยอห์นคนที่เราตัดศีรษะเป็นขึ้นมาจากตายแล้ว เพราะว่า เฮโรดทรงใช้คนไปจับยอห์นมาล่ามโซ่ขังคุกไว้ เพื่อเห็นแก่นาง เฮโรเดียสชายา ของ ฟีลิป พระอนุชาของพระองค์ เนื่องจากเฮโรดอภิเษกสมรสกับนาง เพราะยอห์นเคยทูล เฮโรดว่าท่านไม่มีสิทธิ์รับชายาของพระอนุชามาเป็นพระชายาของตัวเอง นางเฮโรเดียส จึงผูกพยาบาท ยอห์น และปรารถนาจะประหารท่านเสีย แต่ประหารไม่ได้ เพราะเฮโรดทรงเกรง กลัวยอห์นเนื่องจากทรงทราบว่า ท่านเป็นคนชอบธรรมและบริสุทธิ์ เฮโรดจึงปกป้องท่านไว้เมื่อเฮโรดทรงได้ยินคำสั่งสอนของท่าน ก็ทรงฉงน สนเท่ แต่ก็ยังทรงยินดีที่จะฟัง อยู่มาวันหนึ่งเป็นโอกาสเหมาะ คือเป็นวันฉลองการประสูติของเฮโรด เฮโรดทรงจัดงานเลี้ยงขุนนางกับนายทหารชั้นผู้ใหญ่ และคนสำคัญสำคัญทั้งหลาย ในแคว้น กาลิลี เมื่อบุตรีของเฮโรเดียส เข้ามาเต้นรำทำให้กษัตริย์เฮโรด และแขกทั้งปวงชอบใจ กษัตริย์จึงตรัสกับหญิงสาวว่า เจ้าจะขอสิ่งใดเราจะให้สิ่งนั้น และกษัตริย์ทรงปฏิญาณว่า เจ้าจะขอสิ่งใดก็ตาม เราจะให้สิ่งนั้นแก่เจ้าจนถึงกึ่งราชสมบัติ นางจึงออกไปถามมารดาว่า ลูกจะขอสิ่งใดดี มารดาจึงตอบว่า จงขอศีรษะของยอห์น ผู้ให้บัพติศมาเถิด นางจึงรีบเข้าไปเฝ้ากษัตริย์ทันทีทูลว่า หม่อมฉันขอศีรษะของยอห์น ผู้ให้บัพติศมา ใส่ถาดมาให้หม่อมฉันเดี๋ยวนี้เลยเพคะ กษัตริย์ก็ทรงเป็นทุกข์อย่างยิ่ง แต่เพราะทรงปฏิญาณไว้แล้ว และเพราะเห็นแก่หน้าแขก จึงขัดไม่ได้ กษัตริย์จึงรับสั่งให้เพชฌฆาต ไปตัดศีรษะ ของยอห์นมาทันที เพชฌฆาตก็ไปตัดศีรษะยอห์นในคุก แล้วใส่ถาดมาให้หญิงสาว หญิงสาวนั้น ก็เอาไปให้แก่มารดาของตน เมื่อพวกศิษย์ของยอห์นรู้เรื่อง ก็มารับศพของท่านไปฝังไว้ในอุโมงค์ จบการอ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบ ประจำวันเสาร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2022 สวัสดีค่ะ